ฮัลโหล ฮัลโหล เย้ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Rita Concepts นะ Concepts ของ Rita ค่ะ วันนี้พี่ออยนะคะจะพาทุกคนค่ะ ไปเที่ยวนะคะที่คลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์นั่นเองนะคะ หรือว่าอภัยเวลเนสเนาะแล้วก็เขาก็ตั้งอยู่ที่ใจกลางทองหล่อเลยนะคะ ซึ่งทางอภัยเวลเนสเนี่ยเขาก็จะเป็นคลินิกนะคะที่ผสมผสานค่ะประยุกต์นะคะ สมุนไพรไทยๆนะคะ อย่างอภัยภูเบศรนั่นเองนะคะเราก็จะมาช่วยเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรีทเมนต์หรือการกดจุดต่างๆนะคะ ในเรื่องของอาการที่เรื้อรังต่างๆ อย่างวันนี้นะคะ พี่ออยก็จะไปรักษานะคะ หรือว่าแก้อาการกรุบกริบค่ะในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนั่นเองเนาะออฟฟิศซินโดรมนะมันก็จะเป็นอาการที่แบบ พี่ออยคิดว่าหลายๆ คนน่าจะเป็นอาการนี้กันเยอะนะ คือเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีอิริยาบถที่แบบเป็นเดิมๆ พี่ออยก็ work from home แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการปวดหลังปวดสะบักปวดไหล่ปวดต้นคออะไรอย่างเงี้ย มาก็สักพักแล้วนะคะ รวมถึงแบบเวลาที่นั่งจับเมาส์ทำอะไรนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรู้สึกถึงอาการปวดได้ก็ต้องคอยบริหารตัวเองบ่อยๆ แต่ว่าวันนี้พอได้มารู้จักอภัยเวลเนสแล้วก็อยากไปลองว่าเขามีวิธีที่แบบจะช่วยเราได้ยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะไป relax ผ่อนคลายกับพี่ออยเนอะเดี๋ยวตามพี่ออยไปที่อภัยเวลเนสกันได้เลยค่ะ
มาถึงแล้วนะคะที่อภัยเวลเนสค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ออยก็อยู่ที่อภัยเวลเนสแล้วนะคะ ข้างในก็ บรรยากาศดูดีงามค่ะเหมือนโรงแรม5ดาวนะคะ หอมมาก เดี๋ยวตอนนี้พร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะตามพี่เขาขึ้นไป ทำเป็นโปรแกรมนะคะ เป็น Treatment Office Syndrome ค่ะ พอขึ้นมาด้านบนนะคะ ชั้น2ค่ะ ก็ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ เหมือนยิ่งกว่าโรงแรม5ดาวอีกนะคะ เพราะว่าทั้งกลิ่นแล้วก็บรรยากาศนะคะ สถานที่สะอาดมากนะคะ แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรตลอดเวลาก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะสักครู่นี้นะคะเขาก็มีพี่ นำ เจ้าตัวนี้ เขาก็จะมีเป็น ชาเก๊กฮวยมะนาวมาเสิร์ฟก่อนเลยนะคะ พร้อมกับ เป็นผ้าเย็นให้ด้วยค่ะ บอกว่าถ้าสมมติเรามากดจุดรักษาอะไรเงี้ยค่ะ เราจะต้องพบคุณหมอก่อนที่ห้องนี้นะคะ คุณหมอคนสวยค่ะ
เพราะว่าเราแบบมีการเกร็งเวลาเรานั่งทำงานนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าทำคอมตลอด
ดื่มน้ำเยอะไหมคะวันหนึ่ง ไม่เยอะเนาะ เพราะธาตุน้ำเบามากเลย
อันนี้ค่ะจากที่จับก็คือเราจะเปรียบเทียบร่างกายเราเป็นดินน้ำลมไฟอะนะคะ ก็คือของคุณออยอะจะมีธาตุลมที่ค่อนข้างมากโดยเฉพาะบริเวณคอบ่าไหล่นะคะที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็บริเวณศีรษะมันก็เลยทำให้มีอาการที่แบบเหมือน
ค่ะ
ปวดปวดด้วยแล้วก็บางทีอาจจะมีปวดตื้อๆศีรษะรู้สึกแบบไม่โล่งไม่ fresh เท่าไหร่นอนหลับก็ไม่
ตอนนี้นะคะพี่ออยก็อยู่ในห้องที่ จะมานวดกดจุดนะคะ ก็จะมีชุดให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ออยก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอออกมาเดินเล่นให้มันแบบเข้ากับบรรยากาศชุดของเขานิดนึงนะคะ นี่ อภัยเวลเนสค่ะ ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอรอนานค่ะ อุ๊ย
ไปไหมคะท่าน
ขนลุกทั้งตัวเลย ค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ได้รับบริการไปก็คือเป็นนวดกดจุดเนาะซึ่งช่วยในอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็คือจะเป็นแบบคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะตึงนะคะ คุณหมอก็ได้ช่วยมานวดกดจุดเพื่อจะคลายเส้นให้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแบบประคบร้อนนะคะ ด้วยลูกประคบให้ค่ะ แล้วก็จะมีฉีดเป็นพ่นเป็นสเปรย์ที่คุณหมอก็บอกว่าอาจจะมีเหมือนแบบแดงๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าพอได้เจ้าตัวน้ำมันอะไรสักอย่างที่คุณหมอฉีดให้อะค่ะ นะคะ ก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเย็นๆค่ะ รู้สึกสบายๆนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่นวดกดจุดมาแล้วก็ รู้สึกว่าแบบเบาโล่ง แล้วก็ ที่ตึงๆเนี่ยคือรู้สึกดีขึ้น รู้สึกเบาขึ้น ก็โอเคนะ แฮปปี้ประทับใจค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วจะขอออกไปดื่มชานะที่คุณหมอเขา เตรียมไว้ให้หลังจากการได้รับบริการ
เป็นชา สดชื่นเหมือนลีอะค่ะจะช่วยให้ผ่อนคลายมากขึ้น มีชาอุ่นหลงหอมมะลิ
อืม
ดอกหอมมะลิแล้วก็ฝางใบเตยค่ะ อันนี้ทานคู่กับวุ้นดอกไม้นะคะ
เดี๋ยวออยจะลองดื่มชานะคะ สดชื่นหมื่นลี้ รสชาติดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีขนมวุ้นด้วยนะคะ น่าทานมากๆเลย สวยจนไม่กล้าทานเอาจริงๆ อร่อยค่ะ ตอนนี้นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมาด้านล่างแล้ว โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ออยนะคะ ก็ได้รับบริการนะคะ เป็นนวดกดจุดนะคะ จากอภัยเวลเนสนะคะ อยู่ทางด้านหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่มาถึงเนี่ยนะคะ เขาก็จะพาขึ้นไปที่ชั้น2นั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีคุณหมอค่ะ มาตรวจเราก่อนเนอะ คุณหมอเขาก็จะเช็คแบบดูชีพจรเรา พี่ออยก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่า เอ้ย เราแบบขาดตกบกพร่องในเรื่องของธาตุอะไรไปบ้าง อย่างพี่ออยมีปัญหาในเรื่องของธาตุลม ธาตุน้ำก็ขาดอะไรประมาณนี้นะคะ ธาตุฟงธาตุไฟ อะไรทั้งหลายเนี่ยแหละที่คุณหมอเขาบอกมาจำไม่ได้แล้ว สิ่งที่รู้นะก็คือ มีในเรื่องของอาการออฟฟิศซินโดรมจริงๆด้วยนะคะ ก็คือตรงช่วงสะบักหลังนะคะ ไหล่อะไรเงี้ย คือตึงมากๆอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็จะเป็นคนที่แบบมากดจุดให้เรานะคะ ซึ่งใช้เวลาในการกดจุดเนี่ยประมาณ 45 นาที50 นาทีประมาณนั้นนะคะ เนี้ยเขาก็มีแบบหลากหลายโปรแกรมมากนะคะ จะมีในส่วนของสปานะคะ แล้วก็ส่วนของการแก้อาการที่พี่ออยมาทำในวันนี้นะ ก็คือแล้วแต่เลยว่าเราจะเลือกทำโปรแกรมไหนนะคะพอคุณหมอตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเข้าไปในห้องกดจุดเนอะ ซึ่งอันนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วคุณหมอก็จะเริ่มนวดกดจุดกันแล้วนะคะ พอนวดกดจุดไปสักพักนึงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยคุณหมอเขาแบบแก้อาการให้เราได้ตรงจริงๆอ่ะ คือแบบมันจะมีอยู่โมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่แบบพอเขากดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันบรืดเลยอ่ะ เหมือนกับขนลุกขนพองสยองเกล้าไปทั้งแขนอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของลูกประคบเนาะ ซึ่งลูกประคบเนี่ยมันก็จะช่วยเหมือนกับคลายเส้นให้เรามาก็จะร้อนๆนิดนึงอะไรเงี้ย แต่รู้สึกแบบโอ้โหมันดีเยี่ยมเลยจริงๆนะ นั่นแหละก็คือขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลแล้วสุดท้ายก็จะมีชาค่ะมาให้บริการเราด้วยนะคะ รวมถึงขนม1ชิ้น ซึ่งแบบประทับใจอ่ะ คือมันดูแบบว่าเป็นความใส่ใจแล้วอยากจะบอกว่าชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือพนักงานน่ารักมากตั้งแต่แบบโทรมา confirm เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนอ่ะดูแล ลูกค้าคือเป็นอย่างดีนะ อันนี้ก็คือ confirm จริงๆ คุณหมอก็น่ารัก พนักงานทุกท่านน่ารักหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะ มานวดกดจุดนะคะ แก้อาการต่างๆ หรือว่าจะมาสปาก็ได้เนาะ อยากให้ลองมาที่อภัยเวลเนสนะคะ โดยอภัยภูเบศรนั่นเองเนาะ ซึ่งข้างในเขาก็จะมีขายสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรของอภัยภูเบศรด้วยนะ เป็นอะไรที่ดังอยู่แล้วใช่ไหมในเรื่องของสมุนไพรที่สามารถแก้อาการต่างๆได้จริงนะคะ ยังไงก็ลองมาดูแล้วกันนะคะ ที่นี่เลย
นะเข้ามาที่ซอย สุขุมวิท 49/9 นะคะ ในโครงการ The Racquet Club นั่นเองนะจ๊ะหาไม่ยากหาไม่ยากจริงๆเราก็เดินทางมาง่ายมากๆด้วย คลิปนี้พี่ออยต้องไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ออยจะพาไปเที่ยวไหนอะไรยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้เนอะในทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ของพี่ออยด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้มีสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ